สวัสดีค่ะ Minnotec มีสินค้าจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จัก นั่นก็คือ IOM หรือ Internet of Molding IOM คืออุปกรณ์จดบันทึกข้อมูลการฉีดพลาสติก เพื่อที่จะนำไปใช้วางแผนคำนวณหาระยะเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการฉีดแต่ละครั้ง หลักการทำงานของ IOM คือ ติดตั้ง IOM ไปที่เครื่องฉีด ทั้งติดตั้งง่ายและสามารถใช้ได้กับเครื่องฉีดทุกแบรนด์ รับพลังงาน ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ และพร้อมรับข้อมูลได้ทันที ตัวกลมๆที่อยู่ด้านซ้ายคือ Wi-Fi Module เป็นตัวแปลงข้อมูลจากอนาล็อกไปเป็นดิจิตอล และส่งข้อมูลไปที่ Wi-Fi Router หลังจากนั้นข้อมูลจะถูกบันทึกในเซิร์ฟเวอร์และถูกส่งไปที่คลาวด์ ส่วนประโยชน์ของ IOM ข้อแรกคือมีความเสถียรสูงจดบันทึกได้แม่นยำ ข้อ สอง สามารถตรวจสอบได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ผ่านระบบคลาวด์ ข้อ สาม มีการสรุปข้อมูลเป็นแดชบอร์ดทำให้ประหยัดเวลาและง่ายต่อการวางแผนในการฉีด